ยาย ยายมันแบนน่ะ แบนปะ
แบบเฟรมเดี่ยวๆทำไมคู่นี้เข้ามาเป็นคู่อะคะ อยู่ด้วยกันเหรออยู่ด้วยกันอยู่แล้วเหรอ
วันนี้บังเอิญได้อยู่ด้วยกัน
บังเอิญมันไม่มีคำว่าบังเอิญมันต้องตั้งใจกันจะได้อยู่ด้วยกัน ใช่ไหมคะเออหนูเลยโป๊ะเลยเนี่ยเลยรู้ว่าอยู่อะไรอยากเล่นกีฬาอะไร
น้องเครียดแล้ว อย่าถามอย่าถามเยอะเกินน้องเครียด
โอ้ย เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่า lingorm จะได้อยู่สี
เอาหัวกูแล้ว
ข้างนี้คือหลิงนะ ข้างนี้คือหลิงนะข้างนี้คือออมนะ และผลก็คือ
ไอ้ดูสิ
หลิงได้อยู่สีฟ้าออมได้อยู่สีชมพูอยู่คนละสีกัน ยังไงบ้าง
จะดูแลตัวเองได้หรือเปล่า เธอจะดูแลตัวเองได้หรือเปล่า
ก็ไม่ต้องสนใจ ว่าจะอยู่ยังไงไม่เป็นไรอยู่ได้อยู่ได้
นี่รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
อยู่ได้ ทำไง ไปไหนก็รู้
นี่ถึงกับต้องฝากฝังให้ดูแลตัวเองกันเลยเหรอ
ไหนก็ไปเลย
อะไรครับเนี่ย
ไปเล่นกีฬาหนูไม่ได้ไปออกรบ
หนู อ่ะกลับมากลับมากลับมา
โดนไล่ออกไปเนี่ย
มีอะไรจะ บอกถึงแฟนๆบ้างสำหรับตอนนี้เราได้สีเรียบร้อยแล้วของ lingorm
ครับผม ก็ฝากถึงแฟนๆ ทำไงดี ฝาก ฝากคอมเมนต์ บอกหลิงหน่อยด้วยว่าหลิงต้องชนะหรือว่าหลิงต้องแพ้หรือ
ก็
ต้องยอมหรือ
เอ้ย
แล้วแต่ ฝากบอกแฟนๆก็แล้วแต่ทุกคนเลยรักนะ แล้วแต่
ฝากบอกด้วย
เออ เออไม่รู้จะคือแฟนๆไม่รู้จะทำยังไงเลยล่ะไม่รู้จะให้ใครชนะหรือใครแพ้หรือยังไงดีมันเสมอได้ไหมนะหรือยังไงได้ไหมนะหรืออะไรอย่างนี้นะ
เออเสมอ
ฝากบอกแฟนๆว่าระวังโดนล้มมวยนะคะ
เออ
เราจะจริงจัง
ล้มไปก็ มา
You and I will see good thing together.
ฝากเชียร์เราด้วย
เออ อ่ะ โอเคแสดงว่าสรุปนะคะตอนนี้หลิงหลิงได้อยู่สีฟ้าออมได้อยู่สีชมพูและก็มาลุ้นกันว่าจะมีการล้มมวยกันเกิดขึ้นไหมนะคะเฮ้ยนักกีฬามันต้องแบบมีน้ำใจนักกีฬาสิอยู่ในกติกาแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้แหละ
โอ้ คนเรา
ขอบคุณ lingorm ค่ะ